สวัสดีครับ บ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง อันน้องอินซังสวัสดีครับก่อน ทำดีๆวันนี้จะไปไหนครับ ไปไหนครับ ไปโรงเรียนครับ เฟียสวัสดีค่ะกัน
สวัสดีจ้า
<laughs> นะครับวันนี้บ่าวเบี้ยว ได้ของงานสายแล้วครับพี่น้องได้
เขางานสาย
พาไปชมบรรยากาศนะครับพาน้องเฟียกับน้อง ชันไปโรงเรียนนะครับ พี่น้องไปส่งนะครับ
เดี๋ยวพี่จะมาส่งนะไปอยู่ครับ
คุณครับน้องเฟีย เพิ่นใส่สุด ชุดยังไงเฟีย
ชุดเซนตรี
<laughs> รู้ชุดเซนตี้นะครับเพิ่นว่า
ออกได้เลยของมันแบบนั้นเอาใส่เข้าไปเลย
อันนี้บ่ค่อยอยากไปโรงเรียนมาได้นะครับ พี่น้อง แต่ก็ห้องแย่หน่อยนึง <laughs> โอ้บรรยากาศดีๆครับน้ำมื้อเช้าเย็นๆ
อากาศเย็นกันพี่น้อง สิบสาม องศา
ยูทูบ
โอ้เจ๊เจ๊
<laughs>
ไป
อ่ะ ไปโรงเรียนด้วยกันนะครับอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไปครับพี่น้อง
เอาไปเอา
ครับ
นะคะ
อะไรนะ
อย่าเอา
นะครับพี่น้องบรรยากาศหน้าบ้านครับ เนี่ยต้นไม้น้องอีซอนปลูกไว้นะครับ <laughs> สวยไหม
ช่วย
<laughs> ครับดอกดอกต้นนี้มันนะครับป้าเบียวยังไม่รู้อยู่นะครับพี่น้อง
ใครอ่ะ
เป็นหน่อยมันซื้อมาปลูกไว้
ใครใคร
ไม่รู้ต้นอะไรไม่รู้เลยยังไม่ยังไม่รู้เลย
ทำใครอ่ะ
เอามาเลย ฟังนี่ก็ ยังไม่ได้เอามาลงอีกนะครับ
ทำไมหักหักแล้ว
สวนย่ำหน้าบ้าน ในสำนีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวซื้อต้นไม้มาปลูกอีกนะ ไปครับมันเป็นส่งกันน้องอินซันนะครับเป็นน้อยมันถอยรถออกมาแล้วไปครับบันเลยพี่น้อง นี่นะครับ ส่งน้องอินซันนะครับ สายแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับบรรยากาศทางเข้ามาบ้านบ่าวเบี้ยวนะครับ บ้านห้างๆนะครับพี่น้อง
อืมผู้เฒ่าฟิงไฟ ผู้เฒ่าก่อไฟฟิงอ่ะ
<laughs> โอ้กองอย่างสั้นแน่แล้วครับพี่น้อง ครับ พี่น้องฮอดโรงเรียนน้องเฟียแล้วครับ ครับน้องเฟียกำลังออกมาครับ อ้าว อีชันอยู่โรงเรียนนี้เหรอครับใช่ไหมหรือว่าไปส่งพี่เฟย์บ่า
ลูก
นะว่าจะ ไปเดินไปเลย
บ๊ายบาย
เดินไปส่งพี่เฟย์นิดนึง นะครับน้องพยามันไปแล้วครับพยาบ๊ายบาย ตอนเย็นมาแล้วครับไอ้แม่มันมาครับครับ ไปเดี๋ยวไปส่งน้องอินชัน นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ โรงเรียนน้องพยานะครับ ไปครับพี่น้อง นะครับพี่น้องโรงเรียนน้องอินชันแล้วครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศนะครับ โอ้ ไปได้บ้างนะ นะครับ
ครับ
โรงเรียนน้องอินชัน น้องอินชันเลิกออกอาการแล้วครับพี่น้อง คือยังไม่อยากไปมาโรงเรียนนี่แหละครับ <laughs> อามองจอดนะครับพี่น้อง โดนบ้าเบี้ยวได้ไหมนึงนะครับนะครับมีโอกาสได้มาส่งลูกโรงเรียนนะครับพี่น้อง อ่าโล ลองเลยครับ ครับ น้องอิชันน้องอิชัน นะครับ
ฮะ แล้วเขาจะไปดูหน่อย การไปเข้าห้องน้ำแน่นอน
ครับพี่น้อง หลุนเลยไหมให้นึงนะครับ ไปครับ ครับพี่น้อง
จ้ากะนี่ละจ้าคลิปนี้กะพาพี่น้องเนี่ยจ้ามาส่งน้องเฟยาแล้วก็น้องอินชอนนะจ้ามื้อนี้กะโรงเรียนน้องเฟยานะจ้าจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสนะจ้ากะไอ้อันเพิ่นให้ใส่อันชุดสีแดงไปนะจ้าวันคริสต์มาสนะจ้าพี่น้องแล้วก็ ส่วนของน้องอินชอนนะจ้ากะอีกอันวันที่อันยี่สิบสี่จ้าเพิ่นค่อยจะจัดจ้ามื้อนี้เพิ่นก็แอวพี่น้องแอวน้องอินชอนอยากใส่อันชุดคือเอื้อยซั่นจ้าอยากอันแอวให้อันแม่พาไปซื้อพี่น้องบางอย่างนี่ก็บ่ให้อันบ่าวเบี้ยวเขาไปส่งจ้ะเพิ่นให้เพิ่นบ่อยากให้พ่อเพิ่นไปส่งนะพี่น้องเพราะว่าปกตินี่มีแต่เป็ดไปส่งเพิ่นจังซี้นะจ๊ะ ก็ คลิปนี้ก็นี่ล่ะจ้ะพาพี่น้องมาส่งเด็กๆแล้วก็ วันนี้ก็จะพากันกลับบ้านไปนะพี่น้องหนาว <laughs> อากาศหนาวจ้ะสิบสามองศา ก็มีแดดอยู่แต่ว่าก็เย็นอยู่จ้ะพี่น้องก็คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ละจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนำด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ